สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมวยนะคะ มีความรู้ดีๆมาแบ่งปันทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ หลายๆคนนะคะกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะถ้าเกิดคุณจดบริษัทแล้วเนี่ย บ้านที่เป็นของกรรมการหรือรถยนต์ที่คุณกำลังใช้อยู่เนี่ย จะเอามาใช้สิทธิ์ทางบริษัทได้ยังไงนะคะ ปกตินะคะ เราก็จะดำเนินการนะคะ เอามาบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยอยากใช้ภาษีซื้อ อยากใช้ภาษีซื้อ ถ้าอยากใช้ภาษีซื้อนะคะ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเขาก็จะกระทำการโอนลอยกัน แต่ปกติเนี่ยสรรพากรจะไม่ค่อยยอมให้ใช้นะคะ เพราะว่าเขาจะบอกว่าไอการโอนลอยแบบนี้มันดูไม่น่าเชื่อถือ แล้วมันพิสูจน์ยากว่ารถคันนั้นอะเอามาใช้เพื่อกิจการจริง ๆ ดังนั้นนะคะ ครูขอแนะนำว่าคุณสามารถเลือกนะคะ ที่จะเอามาบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย แล้วภาษีซื้อก็ช่างมันเถอะ ยกให้สรรพากรเข้าไป แต่เราจะบันทึกค่าใช้จ่ายได้ทั้งจำนวน อย่างนั้นน่าจะดีกว่าถูกต้องไหมคะ เพราะคุณสามารถใช้สิทธินั้นได้เต็มๆ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีรถ แล้วคุณจะซื้อสินทรัพย์เข้ามาในกิจการนะคะ คุณก็ต้องเลือก และถ้าอยากใช้ภาษีซื้อจากค่าน้ำมันรถเนี่ย น้ำมันรถต้องเป็นน้ำมันรถเฉพาะดีเซลเท่านั้นที่ได้ใช้สิทธิภาษีซื้อนะคะ แต่สามารถบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเบนซินหรือดีเซล บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้ หลาย ๆ คนงงค่ะว่า เอ๊ะครูไอ้ภาษีซื้อกับไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันต่างกันยังไง ภาษีซื้อคือภาษีที่นำไปขอเคลมคืน กับภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นภาษีขายหัก deduct กันคืนกันทุกเดือน แต่ค่าใช้จ่ายคือการนำค่าใช้จ่ายไปหักลดกับรายได้ยอดขาย แล้วเป็นกำไรสุทธิไปเสียภาษีนิติบุคคลธรรมดานะคะ วันนี้ 3 นาทีมีความรู้กับครูหมวยนักบัญชีธุรกิจค่ะทำธุรกิจให้ up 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 ต้องมีความรู้บัญชีประกอบคู่ด้วยนะคะ อยากโตธุรกิจติดตามโค้ชครูหมวยไว้ค่ะ เพจนะคะ CoachMuayAcc TikTok CoachMuayAcc หรือ YouTube CoachMuayAcc เช่นเดียวกันค่ะ จะนำความรู้ดีๆ ทางด้านธุรกิจมาแบ่งปันเยอะๆๆเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย